สวัสดีค่ะทุกคน หลับกันหรือยังคะ ตุ่นยังคงนะคะ มานะคะ อ่านหนังสือเสียงให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ใครแชร์ได้ก็ร่วมด้วยช่วยกันแชร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาหลับไปนะคะ ใครจะฟังจนหลับก็ได้นะคะ หรือใครนะคะจะฟังเอาเนื้อหานะคะ มันดีมากๆ ตุ่นบอกเลยว่ามันดีมากนะคะทุกคน นะคะ ดีมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอ copy link นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแชร์ที่หน้าเฟซตัวเองก่อนนะคะ บอกทุกขั้นตอนเลยนะคะ ทุกคนจะได้ไม่เหงานะคะ <laughs> ทุกคนจะได้ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็แชร์ไปนะคะ แชร์เรื่องดีเราก็จะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ จริงไหมคะ นะคะ เลยนะคะ เดี๋ยว เราจะย้อนไปแชร์อีกนะคะ ขอนิดเดียวนะคะ และใครนะคะที่ฟัง YouTube นะคะ คุณสามารถนะคะ ถ้าคุณเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ ก็กดติดตามได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องมาใส่ใจสนใจนะคะ นะคะ <laughs> อันนี้เป็นนะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ คือเรารู้นะคะว่า อ๋อ มันมีแบบนี้นะคะ มันมีการคิดแบบนี้นะคะ มีความ รู้สึกแบบนี้นะคะ ทำแล้วมันดีนะคะ ก็จะมาแบ่งปันนั่นเองนะคะ นี้เลยนะคะ แบ่งปันไปนะคะ หลายๆกลุ่มเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราเอากลุ่มหลังๆด้วย วันนี้เรื่องอาจจะแบบ นะคะ โหดนิดนึงนะคะ ความนะคะ เขาเรียกอะไรนะ ความตาย นะคะ ความตาย นะคะ มันเป็นสัจธรรมนะทุกคน เพราะเราเกิดมาเราก็ต้อง นะคะ ตาย อุ้ย กดผิด ไอ้แต่เดี๋ยวกดผิด โอเคนะคะ ไปต่อกันค่ะนะคะ ต่อเลยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงชัดนะคะ โอเคนะคะ เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องนะคะ วิธีการดึงความเป็นซุปตานะคะ เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกบุรุษ เป็นบุคลิกนะคะ ทุกคนจะมีบุคลิกเป็นส่วนตัวใช่ไหมคะ วันนี้เรามาถึงว่า ความเกี่ยวพันระหว่างตัวคุณกับความตายนะคะ เราต่างสำนึกนะคะ ยำเกรง ต่อความตายตลอดมาตั้งแต่จำความได้ คำถามที่ยังเป็นความลึกลับอยู่ตลอดมาคือ เมื่อตายแล้วเราจะไปไหน เรา ไม่มีบทสรุปด้านสัมพันธภาพของเรากับความตาย ทั้งที่ คุณ เคยพบเห็นความตายและเคยรู้จักคนที่ตายไปแล้วมากมาย รวมทั้งคนที่รอดตายมาก็มี แต่ความตายยังคงเป็นความลึกลับอยู่ตลอดไป หากคุณปรารถนาจะมีชีวิตอย่างปาฏิหาริย์แล้ว คุณต้องทำให้ตัวคุณให้เป็นอิสระจากความกลัว ความสงสัยและความวิตกกังวลที่เกี่ยวเนื่องกับความตายของร่างกายให้ได้ ความกลัวต่อความตายอาจเป็นอุปสรรคสำคัญในชีวิตของคุณ ที่ทำให้คุณดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่สมบูรณ์เต็มที่ เพราะคุณ ใช้เวลาส่วนมากอยู่กับการวิตกกังวลต่อความตายอยู่เสมอ วิธีขจัดความกลัวต่อความตายนี้คือ การเผชิญหน้ากับความกลัวนี้เสียโดยตรง นั่นคือการมองความตาย จากข้างใน ความกลัวเป็นความนึกคิดอย่างหนึ่งที่เป็นนามธรรม หากคุณมีความวิตกกังวลต่อความตายของคุณเอง นั่นหมายความว่าคุณได้นำความตาย ที่เคยรู้เห็นมา นึกคิด ว่าเป็นการจบสิ้นที่ถาวรชนิดที่ไม่เหลือสิ่งใดอีกเลย เพราะคิดว่าตัวคุณเป็นเพียงสิ่งที่อุบัติขึ้นอย่างไร้เหตุผลในเอกภพ นั่นคือชีวิตมีขึ้นมาจากความบังเอิญเท่านั้น ก่อนหน้าและภายหลังของชีวิตนี้ก็จะไม่มีอะไรเลย ความเชื่อเช่นนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ แต่กระนั้นก็ตาม ภายในตัวคุณมีบางอย่างบอกคุณว่า ความตายไม่ได้เป็นไปดังที่กล่าวนี้ คุณตระหนักรู้ว่าจิตใจซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดในตัวคุณ มีภูมิคุ้มกันนะคะต่อความตาย หากความตายหมายถึงการจบสิ้น จิตวิญญาณก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของการเริ่มต้นและการจบสิ้นเลย คุณตระหนักว่าแก่นแท้ของชีวิตคือจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นนามธรรมที่อยู่ในร่างกายของคุณ เมื่อคุณคุ้นเคยกับความคิดนี้แล้ว คุณก็จะสามารถอยู่เหนือความกลัวต่อความตายได้ สภาวะอมตะเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของมนุษย์เราทุกคน แต่ทั้งนี้คุณอาจจะต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ต่อร่างกายของคุณให้ถูกต้องชัดเจนเสียก่อน บรรดาบรมครูของโลก ต่างก็ได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ในทำนองเดียวกัน ดังเช่นในคัมภีร์ภควัตคีตาที่ว่า เมื่อร่างกายภายนอกสิ้นสภาพลง ตัวตนที่แท้ภายในย่อมต้องการ ร่างกายใหม่มาแทน เช่นเดียวกับเมื่อเสื้อผ้าที่สวมใส่ขาดวิ่นเสียแล้ว เจ้าของก็ต้องเปลื้องมันทิ้ง แล้วหาเสื้อผ้าใหม่มาสวมใส่แทน เอกนาถ อัศวลานได้แปลความหมายของเนื้อความในภควัตคีตาตอนนี้ว่า สำหรับผู้รู้แจ้งแล้ว ความตายมิใช่สิ่งน่ากลัว มากไปกว่าการถอดเสื้อผ้าขาดวิ่นทิ้งไป ชีวิตนี้ให้ทุกอย่างที่ทรงคุณค่าแก่เขาแล้ว เพราะเขาได้บรรลุถึงเป้าหมายตามเจตนาสูงสุดแห่งชีวิตแล้ว เขาตระหนักรู้แล้วว่าเมื่อพระผู้เป็นเจ้าทรงมีทุกอย่างพร้อม โดยไม่ขาดสิ่งใด เขาเองก็มีทุกอย่างพร้อมเช่นกัน โดยไม่ต้องการสิ่งใดอีก แม้ภาวะความทุกข์อันหนักอึ้งที่สุด ก็ไม่สามารถทำให้เขาหวั่นไหวได้ ชีวิตมิได้มีสิ่งใดที่จะทำให้เขาหวาดกลัวอีกเลย เพราะชั่วชีวิตนี้คือโอกาสที่เขาจะรัก ที่จะรับใช้ และที่จะให้แก่ผู้อื่นเท่านั้น จงคิดดูถึงสิ่งที่เอกนาถพูด ทีนี้ ที่นี่และสิ่งที่ภควัตคีตาบอกเราว่ามนุษย์จะบรรลุถึงเป้าหมายของชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อเขาเข้าใจถึงภาวะอมตะของเขาเอง คือเขาต้องเข้าใจว่าความตายไม่ใช่การจบสิ้น หรือเป็นการลงโทษแต่ประการใด แต่ความตายคือโอกาสที่จะตื่นขึ้นมาใหม่อีก เป็นการกลับไปสู่สภาวะไม่สิ้นสุด หรือสภาวะนิรันดร์ที่ไม่มีการเริ่มต้นและจบสิ้น ในประเพณีของศาสนาคริสต์ พระเยซูตรัสถึงความไม่ตายไว้ว่า รู้ว่านี่คือชีวิตนิรันดร์และพวกเขาอาจรู้จักตัวเขาเองถึงพระเจ้าที่แท้ หลากศาสนาต่างก็มีคำสอนเกี่ยวกับภาวะอมตะของมนุษย์ที่คนเราสามารถรู้แจ้งได้ โดยวิธีทางจิตวิญญาณและด้วยความสำนึกต่อจุดมุ่งหมายของชีวิตมีความเชื่อเกี่ยวกับภาวะอมตะในยุคทุกยุคทุกสมัยว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีโลกทางจิตวิญญาณของตนเองขณะที่จิตวิญญาณครองอยู่ในร่างกายมนุษย์ ต่างก็มีเจตนารมณ์สูงสุดที่จะเข้าถึงพระผู้เป็นเจ้าซึ่งพระองค์ก็คือพลังชีวิตที่ไหลแผ่อยู่ทั่วทุกตัวตน คุณอาจไม่สามารถสลัดความกังวลใจต่อความตายได้โดยเพียงคำสอนทางศาสนา แต่คุณต้องเข้าไปรู้เองที่ภายในมันเป็นสิ่งที่รู้ได้ด้วยตนเองเท่านั้น รู้ได้ตัวคุณเองเท่านั้น แม้ว่าผมไม่เคยยกคำสอนของผู้รู้บางท่านมาแสดงแต่ก็ได้ละไว้อีกหลายร้อยคนเพราะว่าเนื้อที่ของหน้ากระดาษมีจำกัด บางทีคุณอาจสนใจคำบอกเล่าของใครคนหนึ่งที่ผมจะกล่าวถึงซึ่งเขาไม่สนใจเรื่องศาสนาชั่วชีวิตของเขาไล่ล่าแต่เรื่องทางกายเคยเป็นเด็กข้างถนนเคยเป็นนักเล่นอเมริกันฟุตบอลในตำแหน่ง ไลน์แบ็คเกอร์ วงเล็บตัวเล่นที่มีหน้าที่เข้าปะทะหรือตามจับตัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม เป็นผู้ที่สารภาพว่าติดยาโคเคนอยู่หลายปีและเป็นผู้ที่ถือได้ว่าสนใจทางจิตวิญญาณน้อยมาก เขาเป็นนักแสดงชาวอเมริกันที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในการแสดงเป็นบัดดี้ฮอลลี่ในภาพยนตร์เกี่ยวกับดาราร็อกแอนด์โรลที่ตายตอนอายุ 22 ปี เขาผู้นี้ชื่อแกรี่บูเซ ในปีพ.ศ. 2531 แกรี่บูเซประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจากการขับขี่รถจักรยานยนต์ที่ทำให้เขาเกือบเสียชีวิตเพราะบาดแผลที่ศีรษะ ต่อไปนี้เป็นถ้อยคำของแกรี่ในบทความของลอนนี่ลีที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์ Long Beach Press ฉบับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2534 ความตายไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าที่สุดแต่ที่น่าเศร้าจริงๆคือความตายภายในจิตใจขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตช่วงที่สองของผมเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม <coughs> ขออภัยนะคะ พ.ศ. 2531 เมื่อผมได้ข้ามไปอยู่อีกฟากหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับการมีชีวิต ผมเข้าไปในห้องซึ่งมีแสงเจิดจ้า ขณะที่ผมเป็นเพียงสิ่งบางเบาอันเป็นบ้านของจิตวิญญาณ มีสิ่งที่มีลักษณะเป็นจานแสง3จานมาปรากฏตรงหน้า แล้วบอกผมว่า ผมอยู่ในที่สวยงามที่เต็มไปด้วยความรัก ผมจึงรู้สึกได้ถึงความรัก ผมสามารถเลือกที่จะไปกับพลังงานนั้น และออกจากร่างกายไปเสีย หรือเลือกที่จะกลับมาครองร่างและสร้างชะตาชีวิตขึ้นมาใหม่ แกรี่บูเซมิใช่ปรมาจารย์ทางจิตยุคใหม่ แต่เป็นผู้ใช้ชีวิตอย่างหยาบกร้านมาตลอด หลังจากเขาได้เข้าไปอยู่อีกฟากหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกับชีวิต เมื่อเขาฟื้นกลับมา เขากลับกลายเป็นคนสงบ เยือกเย็น สุขุม และไม่พยายามให้ใครมาประทับใจหรือเชื่อเขา เมื่อมีผู้ไม่เชื่อสิ่งที่เขาประสบมา เขาตอบว่า เรื่องนี้ผมไม่ต้องการให้ใครเชื่อ เพราะความจริงย่อมอยู่เหนือความเชื่อ ผมพบความจริงนี้แล้ว จึงเล่าให้ฟังว่า ผมไม่เคยไปพบอะไรที่นั่นมา ใครจะเชื่อหรือไม่ก็ไม่สำคัญ เพราะมันเป็นความจริง เขากล่าวสรุปในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่า คำที่สำคัญที่สุดเท่าที่มนุษย์บัญญัติขึ้นมา คือคำว่า ความรัก ผมเองได้รับฟังเรื่องทำนองนี้มาเป็นพันๆเรื่อง มาริลิน ไดเออร์ น้องสะใภ้ของผมเคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เธอข้ามไปอยู่อีกฟากหนึ่ง ที่ภายหลังประสบอุบัติเหตุรถยนต์ ประสานงาเมื่อ 20 ปีมาแล้ว ซึ่งทำให้เธอไม่กลัวความตายอีกเลย เธอเล่าว่าสิ่งที่เธอพบในครั้งนั้น เป็นสภาวะที่เปี่ยมด้วยความปิติและความสุขสงบ ผู้ที่รับฟังเธอบางคนเชื่อ บางคนคลางแคลง ซึ่งเธอมิได้ใส่ใจ ดร.อลิซาเบธ คูเบล รอส และดร.เรมอนด์ มูดี้ ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ใกล้ตาย ที่แสดงหลักฐานว่าผู้ที่ผ่านประสบการณ์ใกล้ตาย เกือบทุกรายมักประสบสิ่งเดียวกันคือ ต่างก็ได้พบแสงแห่งความสุข และไม่มีความทุกข์ใดๆเลย เป็นความอบอุ่นที่ยังซาบซึ้งใจอยู่ไม่รู้หาย คุณอาจจะเชื่อตามหนังสือนี้หรือไม่ก็ได้ตามใจคุณ ความวิตกกังวลต่อความตายของเรา มีสาเหตุพื้นฐานมาจากการที่เรานึกคิดกันจนเป็นนิสัยความเคยชินว่า ตัวเรานั้นคือร่างกายของเรา แต่เมื่อเรารู้ชัดแล้วว่าแท้จริงแล้วตัวเราคือจิตวิญญาณอันเป็นความรู้สึกนึกคิด ที่อยู่ในร่างกาย เราก็จะเข้าใจเองว่าการคิดว่าตัวเราคือร่างกายนั้น เป็นเพียงความเขลาที่เรามักยึดถือกัน แล้วเราจะฝึกตนให้มีทัศนคติต่อกาย ด้วยความรักและเมตตา แต่ไม่ได้ยึดมั่นต่อมันอีกต่อไปว่า เป็นตัวตนที่แท้ได้ หากคุณถามว่าหลังจากตายแล้วฉันจะไปไหน เมื่อยอมรับว่าตนคือจิตวิญญาณ คำตอบคือคุณไม่ได้ตาย ทั้งนี้เพราะความตายเป็นสภาวะที่หมายถึงการจบสิ้น และการจบสิ้นใดๆจำเป็นต้องมีขอบเขต ส่วนตัวตนที่เป็นจิตวิญญาณนั้นไม่มีขอบเขต ไร้มิติและข้อจำกัดใดๆ จึงเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับความตายเลย เมื่อคุณเปลี่ยนตัวคุณมาเป็นมนุษย์ที่ถือจิตวิญญาณเป็นหลัก โดยมีกายเป็นรองแล้ว คุณจะเข้าใจต่อสภาวะอมตะของคุณเอง มากขึ้นเรื่อยๆ แต่หากคุณเชื่อว่าตัวคุณคือร่างกาย คำถามนี้จะมีความหมายว่า ร่างกายของฉันจะไปไหนเมื่อฉันตาย ทีนี้เรากำลังเกี่ยวพันกับการมีคนสองคน ในคำถามนี้คือฉัน ที่เป็นร่างกายที่เป็นเจ้าของร่างกาย และสิ่งที่ถูกเป็นเจ้าของคือร่างกาย ร่างกายเป็นที่อาศัยของจิตวิญญาณได้ตายลงไปทุกวันนับตั้งแต่คุณเกิดมา คุณสูญเสียร่างกายไปส่วนหนึ่งในแต่ละวัน ขณะเดียวกันคุณก็สร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ เพื่อทดแทนส่วนที่สูญเสียไป เซลล์ร่างกายของคุณเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจะไม่เหลืออยู่ในร่างกายของคุณมาถึงวันนี้เลย เพราะเซลล์เหล่านี้อยู่ในกระบวนการสร้างเสริมและการบำรุงรักษาตัวมันเอง ส่วนของร่างกายที่ตายไปย่อมมีเนื้อเยื่อใหม่ถูกสร้างเสริมขึ้นมาแทน ในแต่ละวันกายของคุณตายไปหลายกรัม และถูกจำกัด ออกไปสู่พื้นโลก โดยผ่านกระบวนการขับถ่ายหลายๆกระบวนการ แล้วคุณก็อาศัยพื้นโลกนั่นเอง เป็นแหล่งของวัตถุดิบที่ใช้มาเสริมสร้างให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อไป หากว่ากายคุณไม่ได้ตายและถูกขับถ่ายออกไปทุกๆวันแล้ว เมื่ออายุ 50 ปีคุณจะมีน้ำหนักหลายตันทีเดียว กระบวนการตายในโลกทางกายจึงทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ สารต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายของคุณถูกใช้ไปตามระบบหมุนเวียนที่สมบูรณ์ที่สุดของจักรวาล สารเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของจักรวาลไม่ใช่เป็นตัวคุณ ท้ายสุดร่างกายที่ตายลงก็จะถูกใช้ไปตามระบบหมุนเวียนนี้เช่นกัน แต่จิตวิญญาณของคุณไม่ใช่สารประกอบแบบร่างกาย ดังนั้นจิตวิญญาณจึงไม่ตาย ทุกคืนเมื่อคุณเข้านอนร่างกายของคุณได้พักผ่อน ขณะนอนหลับร่างกายจะเสริมสร้างตัวมันเอง หรือก็คือคุณกำลังเสริมสร้างร่างกายใหม่ขึ้นมา หลังจากที่มันเสื่อมสภาพจากกิจกรรมต่างๆตลอดวัน ถึงท้ายที่สุดแล้วร่างกายของคุณจะเสื่อมสภาพลงในวัยชรา จนเข้าสู่สภาวะที่ต้องพักผ่อนและเปลี่ยนกายภายนอกเสียที หากแก้ไขความเข้าใจผิดต่อความแก่ชราเสียให้ถูกต้องแล้ว ก็จะเห็น เองว่าจิตวิญญาณอันลี้ลับที่สุดของเราหาได้แก่ชราลงดั่งกายเนื้อไม่ ในหนังสือเรื่อง God Will Work with You Not for You Leo Russell ได้เขียนไว้ตอนหนึ่งว่า ทุกหนทุกแห่ง คุณจะพบเห็นดอกไม้ ต้นไม้และพืชพันธุ์ต่างๆที่เติบโต แผ่ดอกออกผลตามธรรมชาติอย่างไม่จบสิ้น ผลไม้ที่คุณเคยเก็บจากกิ่งเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้คุณจะเห็นผลไม้ที่กิ่งนั้นอีก และคุณจะเก็บผลไม้ที่กิ่งนั้นได้อีกในปีต่อๆไปทุกปี หากผ่าผลไม้นั้นออกคุณจะพบเชื้อแห่งพันไม้ชนิดนั้นซ่อนตัวอยู่ในเมล็ด ซึ่งจะขยายพันธุ์ซ้ำๆออกไปเป็นผลไม้ชนิดนั้นอย่างไม่รู้จบ นี่คือกระบวนการอันไม่จบสิ้นของธรรมชาติที่มีชีวิตเกิดขึ้น ดำเนินอยู่แล้วสิ้นไปซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไม่รู้จบ ธรรมชาติจัดสรรชีวิตอันนิรันดร์ให้เป็นชีวิตที่เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่รู้จบ เราเรียกการซ้ำรอยนี้ว่าชีวิตและความตาย ซึ่งก็คือสภาวะของชีวิตเดียวแต่อยู่ตรงข้ามกัน คุณมีชีวิตทุกวันอยู่ในร่างกายที่เป็นเนื้อหนังมังสา ขณะเดียวกันความคิดและการกระทำของคุณ ทุกอย่างที่ดำเนินไปในชีวิต ที่ซ้ำแล้วซ้ำอีกนี้จะถูกบันทึกรวบรวมไว้ในจิตใจที่ไร้รูปของคุณจนหมดสิ้น หากคุณเข้าใจต่อแนวคิดด้านจิตใจที่ผมกล่าวถึงตลอดมา ในหนังสือเล่มนี้คุณจะค่อยๆลดความเชื่อที่ว่าตัวคุณคือกายลงไปเรื่อยๆ พร้อมกับคุณจะมีตัวตนอย่างใหม่ตื่นขึ้นภายใน ซึ่งให้ความเคารพยำเกรงอย่างสูงต่อร่างกายที่มันอาศัยอยู่ ตัวตนใหม่นี้จะบอกคุณว่าคุณสามารถใช้จิตใจที่มีความรู้สึกนึกคิดนี้ สร้างโมเลกุลที่จำเป็นขึ้นมาเอง และจิตใจของคุณกำลังสร้างเสริมร่างกายอยู่ตลอดเวลา พร้อมกันนั้นจิตใจก็กำลังสร้างสรรค์โลกทางกายภายนอกของคุณอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ในท้ายที่สุดคุณก็จะเข้าถึงอาณาจักรของปาฏิหาริย์ซึ่งคุณสามารถใช้จิตใจสร้างความมหัศจรรย์ต่างๆในโลกทางกายภายนอกได้ ผู้อื่นอาจเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ แต่คุณรู้จักสิ่งเหล่านี้ดีกว่ามันเกิดขึ้นจากจิตใจที่มีสติตั้งมั่นของคุณ ซึ่งเป็นเช่นนี้อยู่เสมอมา เพียงแต่ว่าขณะนี้คุณตระหนักรู้ว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมานี้ให้ความสุข และสนองจุดมุ่งหมายของชีวิตคุณอย่างแท้จริง เมื่อจิตวิญญาณของคุณตื่นพร้อมขึ้นมา ตื่นพร้อมมากขึ้นมากขึ้น คุณก็จะไม่กังวลต่อสิ่งที่เกิดกับร่างกายของคุณอีกต่อไป แต่กลับมาใส่ใจต่อความรู้แจ้งในจิตใจแทน เป้าหมายของคุณคือการทำให้ร่างกายและจิตใจสมดุลกับกฎสากลของสัจธรรม เข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตตนเอง และขจัดความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความตายออกไปให้หมดสิ้น แล้วคุณจะพบว่าผู้ที่ตายไปแล้วมิได้จากไปที่ไหนเลย ผู้คนเหล่านั้นเพียงแต่กำลังสร้างเสริมตัวตนอยู่ในอีกมิติหนึ่ง เช่นเดียวกับที่คุณกำลังทำอยู่ในโลกนี้อยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมาต่อกันนะคะ จงใส่ปาฏิหาริย์ของจริง เข้าไปในบุคลิกภาพของคุณ โอ้โหนะคะ ดีงามมากๆเลยนะคะ พรุ่งนี้มาต่อกันนะคะทุกคนนะคะ โอ้โหนะคะ หนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นบุญเหลือเกินนะคะ ที่ได้เจอนะคะ แล้วก็เป็นบุญของทุกคนเลยนะคะ ที่ตุ่นได้เอามาแบ่งปันแบบฟรีๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไว้ติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ